ครับต้องบอกว่าถ้าภาพรวมของอุตสาหกรรมยานยนต์บ้านเรานะครับต้องบอกว่าไม่ดีนะครับ drop ไปประมาณ 20% นะครับแต่ว่าภาพรวมของ FPI ต้องบอกว่าเราเป็นบริษัทที่ทำส่งออก ปัจจุบันเราส่งออกไป 148 ประเทศทั่วโลกนะครับทำให้ทางบริษัทไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องของตลาดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเรามีโรงงานที่ไทยนะครับมีโรงงานที่อินเดีย แล้วก็ปีหน้าจะมีโรงงานที่ซาอุดีนะครับแล้วก็จริงๆเรามีโรงงานที่เพิ่งไปซื้อ asset มาในปีที่แล้วก็คือโรงงาน RBS ก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรา diversify ในส่วนของโรงงานเราไป แล้วก็ต้องบอกว่า โรงงานในส่วนของ FPI อินเดียใน Q3 เนี่ยครับจะโตอย่างก้าวกระโดดทีเดียวนะครับครับจริงๆแล้วเรามองว่า FPI เนี่ยจะเติบโตประมาณ Q1 เราโตประมาณ 8-9% นั้นเรามองว่าปีนี้เราน่าจะโตประมาณถ้า in total ไม่ต่ำกว่า 10%ประมาณ 10% นะครับก็เรามองว่าตัวอินเดียจะโตค่อนข้างเยอะ อินเดียอาจจะโตถึง 20% นะครับแล้วก็ FPI อาจจะโตสัก 5-10% นะครับรวมก็จะโตประมาณ 10% มันยอดเราตั้งเป้าไว้ปีนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะ 3,000 ล้านนะครับจากที่เราทำโฟไว้ภายใน 3 ปีเราจะประมาณ 4,200 ล้าน อันนี้สิ่งที่ตั้งไว้เพราะว่าจะรวมถึงโรงงาน FPI Saudi ด้วยนะครับครับจริงๆปัจจัยต่างๆ ต้องบอกว่าในช่วงของวิกฤตต่างๆนะครับเรื่องของสงคราม เรื่องของ trade war เนี่ยถ้าเรามองว่าตัววิกฤตตรงนี้เราสามารถดึงเป็นโอกาสได้ เวลาค่าระวางที่ขึ้นสูงเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนมองว่าเป็นวิกฤต แต่ FPI มองว่าเป็นโอกาส เพราะเราจะรู้ข้อมูลเรียกว่าแผนล่วงหน้าไว้นิดนึงว่าอะไรจะขึ้น ถ้าเราจองตู้ก่อนล่วงหน้าเนี่ย ในช่วงเมษพฤษภา เราสามารถส่งไปได้เยอะมากๆ 200-300 ตู้นะครับในราคาที่ freight ราคาเท่าเดิม ก่อนที่จะปรับราคา อันนี้คือ ข้อประโยชน์ของเราครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเราแผนการลงทุนเราค่อนข้างชัดเจนนะครับเราก็จะมีแผนลงทุนที่ซาอุดีนะครับก็ลงทุนประมาณ 10 ล้านเหรียญแต่ละปีจะลงอีกปีละ1ล้านเหรียญซึ่งต้องบอกว่าซาอุดีเนี่ยเราเป็นบริษัทแรกของประเทศไทยที่ไปลงทุนในนิคมอุตสาหกรรมเรียกว่า KAEC เป็น free zone ของซาอุดีเพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ต้องเสียภาษี นะอันนี้คือข้อดีว่าเราจะไม่ต้องเสียภาษี เสีย 5% 20 ปีดีกว่านะครับถือว่าเสียที่น้อยนะครับแล้วก็เราเป็นบริษัทแห่งเดียวที่ทำพลาสติกที่นู่นเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้ออเดอร์ต่างๆค่อนข้างเยอะตอนนี้ได้ออเดอร์ของทางลูซิดจากทางเซียมาเรียบร้อยแล้วก็คิดว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่จะ drive การเจริญเติบโตของเราใน GCC นะครับ แล้วก็ถ้าเรามีฐานที่ซาอุดีเนี่ยเวลาเกิดเรียกว่าสงครามหรือเกิด Red Sea ทะเลแดงทะเลเดือด เราจะไม่เดือดกับเขานะครับเพราะเราจะอยู่ที่ จุดบริเวณนั้นเลยนะครับแล้วก็จะสามารถกระจายสินค้าไปในกลุ่มเรียกว่า MENA region ก็คือ GCC บวก Middle East บวกแอฟริกานะครับอันนี้คือสิ่งที่เรามองไว้นะครับต้องบอกว่าจริงๆทุกคนนะครับต้องมองว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ไม่ดีแม้ในภาพนักลงทุนจะมองเลยว่าทุกตัวไม่ดีหมดจะเห็นว่า PE มันต่ำลงมากแต่เราบอกว่า FPI เป็นบริษัทหนึ่งที่เราไม่ค่อยมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมที่มัน drop ในเมืองไทยค่อนข้างเยอะเพราะว่า FPI มีแผน ธุรกิจโมเดลที่ทำในแนวลึกทำทั้งฉีดทำทั้งเรียกว่า thermoform ทำทั้ง blow mold แล้วก็ขยายฐานไปเรียกว่า 148 ประเทศทั่วโลกนั้นผลกระทบตัวนี้เนี่ย ในช่วงที่ OEM ไม่ดี After Market จะดี แล้วเราก็ไปเจาะตลาดที่เป็นอินเดียซาอุดีเนี่ยมันทำให้ฐานเราเติบโตไม่เหมือนกับทางบริษัทอื่นๆครับต้องบอกอันนี้คือแผนธุรกิจของเรา